ไอ้รุ่นสิคั่วหนูไว้ตู้กะทิทอดหมูแดดเดียวพอหน่อยนี่ล่ะกิน
ผู้หนึ่ง เดี๋ยวขอน้ำ
คั่วคั่วเอาน้ำหยอดจักหน่อย
ในกันป้อนบ่แห้ง
เอาละละเขา
บ่โดนได้ไม่ตูด
ถึงร่มเย็นเลยหาอาหาร ให้พอดีแท้
เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องมามาบัดนี้มา ได้เวลากินข้าวแล้วครับ ไป
จ้าหวัดดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับไปรุ่นครับอิสานบ้านน้อยครับ อัน ในว่านเขาน้ำเขาเราละมันพอดีรถเขามา ไถให้แล้วเขาเหลียวอะไรเดี๋ยวยัก สองคู่แน่ๆนี่ก็แล้วดอก พูดไปวันหัวหน้าพุ่นป้าพี่น้องไปบ้านเขาน้ำกันเหลียวอะไรไปสั่มเขาน้ำกัน
หลานมาว่าให้หลานมาไถให้
แม่น
ไป
มันบ่บ่ท่วมปานใดดอกเพราะว่ามันฝนตกมันสุ่มอยู่ ธรรมดามันต้องแห้งๆในวันเขามันจัง
หญ้าจังตาย
แม่นหยายตาย
เอา
ไปเดี๋ยวไปเอารถเข้าเดี๋ยว
ท่วมบ่ท่วมก็จะสิพอได้กินอยู่ดอก
อืมสิพ่อได้กินอยู่ดอก
นะ ไปพี่น้องเพิ่นไปพูนห้องรออันเถียงหน้าหนองไผ่เพิ่นพะนาพยุรุ่นวานบ่ทันแล้วเมตู้วานปุ๋ย
ฮ้อน
อันบ่มีอันผู้
บ้านตั้งแต่ตีห้าพุ่นว่าติ
แม่น ลุกขึ้นมาเอิ้นพยรุ่นมันเมตู้มาสวดสวด
ย่านรถประมาณแต่เช้า
จักว่าอัน
ไปปะ มาดิประทานรถเขาห้อง
ทั่วบ่ทั่วไปพยรุ่น
ตรงนี้พ่อดอกบ่เหลียวบ่ไหลสองคู่เนียนๆ
ห้องนี้ก็ว่านแล้วล่ะนี่แต่ว่ารถบ่ทันลงปั่นให้
เอาปั้นลงห้องลง
แม่ตู้ว่านปุ๋ยแต่เช้าๆพุ่น แต่ว่าห้องใหญ่หญ้าหลาย
ปลาเนี่ย
บ่ทันได้กินง่ายอยู่เฮาสิได้หยังกินง่ายล่ะเฒ่าเฮ็ดเวียกแล้ว
ปลาต้ม
ฮะ
ปลา ต้มต้นน้ำมันร้อน
ท่านจะได้จักตัวเนาะ
แต่ว่าก็มีหนูอยู่เด้ โอ้ยตัวขวหนูก็ได้ดอกปะ
เฮ้ยสิคั่วหนูคั่นเออไปไปคั่วหนู
มันอยู่บ่ทันเขา
เดี๋ยวค่อยไปอัน นั่นฟักไว้ท่าก็ได้
เยี่ยม
นี่ล่ะเฒ่าห้องข่อยเจ็บหญ้าขึ้นดีเนาะเจ็บขึ้นก่อนเนาะ
เปลี่ยนอยู่
แม่น
แต่มันท่วมแห้งๆมีตัวเอ้ยเพราะว่านี่
แม่นบ่ล่ะ
ไม่รุ่นเลย ปีนี้ก็ดีอยากบ้านโยกจังหน่อย ปีไก่มันเป็นเปียโพดมันขี้โพดในตู้บอกเขาที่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 
<laughs> ปีนี้
นำบ่เท่ามาสั่น
ปีนี้ตามใจเจ้าเด้อพ่อใหญ่
สี่ถงครัวพุ่นแล้ว
บ่นั่นข่อยบ่กำหนดกฎเกณฑ์เจ้าแล้วแต่เจ้าว่าพอดีเจ้า
ปีนี้ลองเบิ่ง
เฮ็ดจั่งใดมันสิได้เข้าเจ้าก็เฮ็ดโลด
ที่ไหลเรามันเป็นเพียงแหมมันเป็นเปียแหมเราแต่ละห่วงก็ บ่ใหญ่
ห่วงหน่อย
แม่นแต่มันกินกินก็เฮ็ดห้างไว้จักหน่อยอยู่ ลองเบิ่งว่ามันสิเกิดจังได๋พี่น้อง
เกิดอยู่ดอกซุ่มปานนี้ไปรุ่น
อาศัยว่ามันซุ่มเหลือเลยฟานห้างไว้นำ
วันหนาได้ล่ะรอต้นม่วงพญรุ่นจะวันหนาคักเลยเด้อ เออพ่อว่าห่ม เอ้า
อ่อนซ้อนหมกม่วงมีตัว
พญรุ่นเอิ้นไว้ตู้มาไทยอันบักม่วงให้พี่น้องเบิ่งโลนเด้อปีนี้
เต็มเดือน หมกม่วงเขียวเสวย
นี่ สุขาต้นก็มีสุขาต้นก็มี
ม่วงไหม
เนาะ
เต็มหอมล้นล้นไหลไหล ใจดิกินยังได้ท่าน
ว้า เนาะมันกินบ่ทันแจกพี่แจกน้องไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็มีแหน่สุคนเนาะพี่รุ่น
เมียนเมียน
นี่
น้ำถงน้ำทา
โลนๆแล้วก็ให้มันเป็นแกนเป็นหยังอยู่เนี่ย
อ่อนซ้อน หลายหลายก็ได้กินน้ำกับท่าน นี่บ่วัน ที่บันไดดอกไม่ตู่ วันที่อยู่โยน้อยกัน ปีไก่มัน ปีไก่มันนั่นนั่นคนไหม ปีไก่เขาว่ามันอยากตีอีกหน่อย ปีนี้สิ่งข้างโยโย่อีกหน่อยกัน เด้อพี่น้องบ้านเขาซอยกันห้อง วัน คือว่าเจ้าของวันนั่น อันห่างอยู่เด้แต่ว่าดึกไปดึกมา สูสีกับตกกาทุกคนเคยวันทีเนาะ
เออ
นี่แหละโอ้เอา
ผู้ใดผู้ใดอันดำมักดำหน้าที่นี่ว่านเอาเนาะไปรุ่น
เนี่ย
มันจังอันนั่นนะ มันจังได้หลายต้น
เจ้าเดี๋ยวนี้มันพูดถึงว่าไข่ดำหรอดิ
ฮะ
เขาเจ้ามันว่าไข่ดำแล้วล่ะเพราะว่าต้นทุนมันสูง
จ้างมื้อละสามร้อยพุ่นเนาะจะว่าบ่
ก็สิมีดำตั้งแต่ เสียปั๊มแถวบ้านอันอยู่บ้านน้องคู่พุ่นละ
อืมเออได้ได้ยินเพิ่นว่าอยู่
เออเสียปั๊มนี่ทั้งดำ จ้างคนดำแล้วก็จ้างคนเกี่ยวเองที่นี่เสียปั๊มนี่
อืม อืม
คนว่าจังได๋บ่บ่ฮู้
เพิ่นอยากกินข้าวแซ่บ
เออ
อันอันว่านว่านเอาก็กินแซ่บอยู่เด้เนาะไฟรุ่น
อันนี้แซ่บคือกันละ
เดี๋ยวพา
ก็แซ่บอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็
จักแล้วไฟรุ่นกินข้าวได้แต่ว่ำว่ำคำตออีหยังนี่ตอกำปั้นนี่พี่น้อง
เขาเจ้าก็ มันจังได๋ล่ะคือเฮาแตะกี้ล่ะแต่แต่ก่อนแถว ทางพยัคฆ์ทางทางขาดเพิ่นว่านตั้งแต่หัวปีเนาะ
อืม
เฮาก็ยังดำแต่ลอยแต่ลอยอยู่ ภาคหลังมันก็
แต่เจียนพอรุ่นพาแม่ตู้ว่านแม่ตู้เชียดว่าซั่นบ่บ่ข่อยบ่ว่านน้ำเจ้าข่อยดำเอาเองแต่ว่ามาไถข่อยข่อยสิดำเอาเองเครียดให้พอรุ่นง้องั่งอยู่พี่น้อง
ฮึ
บัดนี้ได้ว่านแล้วอั่น
ยามปานหยัง
โอ้มันแล้วเร็ว
แล้วเลี้ยวแล้วมือเดียวก็แล้วเนาะ
เออให้แม่ตู้ดำแม่ตู้ก็คือสิบ่ไหวอีกแล้วล่ะ
แต่ว่า
แต่เจียนปีนั้นเนาะเจ็บหญ้าได้เที่ยรถโยก็ดันเจ็บอยู่เนาะพอรุ่น
แม่น แต่ว่ามันมันแบบว่าคันเฮาอั่น เฮาเฮาดำเองเฮาเฮาดำเนี่ย เวลารถเกี่ยวมันเหี่ยเพิ่นว่ามันเหี่ย มันมันบ่คือบ่คือเขาเฮาหว่านแหม
อืม
แล้วเพิ่นว่ามันมักเหี่ยว่าซั่นมันมันมันตุ่มห่วงบ่เบิดว่าซั่น คันคันเฮาดำแล้วเอารถไปเกี่ยวนั่น แต่ว่าคันเฮาหว่านจั่งซี้มันมันบ่ค่อยเหี่ยมัน มันเกาะเกาะแบบ
คัน
ติดตลอดแหม
คันเขาดำต้องเกี่ยวมือแม่นบ่
แม่นเขาดำต้องเกี่ยวมือ
เอาไปรุ่นวานก่อนเด้อเจ้า
ว่านี่แหละบ่โดนดอกก็แล้วนี่
อืม อืมอืมเอา
ฮอดนี่
ห่วย เป็นไหนพ่อใหญ่รุ่น
หิวข้าว
โอ้ย พา
หิวข้าวพี่น้องเอ้ยหน่วยที่สองแล้วนี่หน่วยที่สาม
คันหมด โอ้ยอย่าเว้าเลยถอเจ้าสิกินข้าวได้บ่ล่ะ
ได้ตัว
เออเป็นตาแซ่บ
ไปไปหาเห็ดนั่นกิน
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยไปไปไป
หิวข้าวไหมปะ
ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ทางนี้ของแม่น้องไอเด้อนี่ หว่านแล้วแล้ว
กำลังเกิดเพราะว่าจอไปแก้ขึ้น อัน
เดี๋ยวว่า
ของห้องบ้านสาน้อยหนึ่ง
ถ้าแม่น้องไอ้หว่านท่วมมันดินผงๆเนาะ
ไม่ ไม่ได้ขึ้นจิ้วน้ำเพลินตอน
ไงไงทวนทวนเนาะ
นั้น
โอ้ยบ่ไงมันก็
ฝนตกลงมาใส่พอดีกำลังแตกนอกระจอกกระแจะ
นั่น
ผมบอกไปแว่อยู่
เดี๋ยวก็เขียวงามดอกเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปกินโขนูอีกพี่น้อง จะได้กินกินง่ายก่อน ในตู้สิทอดหมู
หมูอัน
เดี๋ยวเดียวเพิ่นพอหน่อยไส้เดิม
แม่แม่มันตำเอามาถ่ายพอกับแม่ทอด
กินย่ำฉุกเฉิน
ยามฉุกเฉิน อันนี้เฮ็ดเวียกเฝ้า ให้รุ่นสิขัวหนูไว้ตู้กะทิทอดหมูแดดเดียวพอหน่อยนี่ล่ะกิน
ผู้หนึ่ง เมตู่ไปกินหนูไปเยี่ยรุ่นสิขัวหนู
แม่น
พอดีครับอันหมูแดดเดียวแอดมินเอามาไว้ท่าพอกับเมียเวลาฉุกเฉินย่ำหิว
ได้กินอยู่เจ้าเนาะเฒ่า
อืม
มูละลามมวยๆว่ามันหาอันแนวกินบ่ทันก็ต้องเอากินแบบนี้
<laughs> หัวย่ำฉุกเฉิน แม่น
เฮ็ดเวียก
เดี๋ยวก็ไปหาอันที่เขีย อันหัวยิงขอยิงไข่ข่อยก็เด้อ
พอดีเมื่อวานนมเย็นได้หนูมาไปรุ่นตัวหนึ่ง
อืม ข้ามาส่องซอส่องซอมาตะกลางทงหุ่นไหม
ได้กินย้อนลูกไส้ล่ะ
เออเอาเดี๋ยวข่อยไปอัน เอายังไม่เห็ดขวหนูกันสวยแล้วพี่น้อง
เอาเอาไปไทยอยู่บ่พ่อใหญ่
ข่อยว่าจะไปเอาอยู่พักอีตูไทยหน้าหน่อยข้าวนี่แหละ
เอาไปเอาไปเอามานำพ่อใหญ่ไป
เกียร์แซกหน่อยกัน
ยังแน่ล่ะอยู่ในครกวัยรุ่น
ใส่แต่ไข่ได้ไหมตู้นี่ที่เด็ดผักอีตูไทย
เตรียมใส่คั่วหนูไปรุ่นเด้อนี่ หมูตัวเดียว
ผลงานของนมเย็น
น้ำเย็นขาบไม้พอ
อันไปรุ่นไปตัดหญ้ายุ่มนั่นข้าพงซอกพงซอกพงซอกขึ้นมา ข้าขึ้นมาพี่พอว่าบักลาวไปที่ถึงหน้าถึงหน้าเฮาเด้อบ่ล่ะพี่มาว่างเลยพี่
แม่นนี่เด้
พอ นำมา
อย่างหนึ่งคันว่าเขาเว้าอันบ่ฮู้เรื่อง ก็ฟังเขาอ่อนเป็นอยู่เนาะจะว่าบ่
ข่อยว่ามันอันฟังดีฟันมันคือสิฟังออกอยู่นั่นล่ะเพราะว่าเวลาเขาบอก บอกน้ำเย็นน้ำเย็นเอาขึ้นไปไว้ถึงหน้าพวกเราลาไปเลยไปเลยมันไปรุ่นหน่วยยางน้ำก้นสังเกตห่างๆอยู่เลย วอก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 มาเรียนยางน้ำสาย มาน้ำสายทางหน้าไผวิ ก็โค้งมานี่วับ วันนี้ยางมา ไม่กินน้ำกับกับกับอยู่หั่นเอ๊ะบางนี่แวะมานี่ตัว ไปหาหนู ขุนไปว่างไว้รอกองฟืนรออยู่เดินเดินนั่นทางกองฟืนพุ่นอยู่เดินนั่น เดี๋ยวตำข้าวเดียวไม่ตุ
ได้กินนอนลูกมันว่าเหมือน
เมียนได้กินผลงานหมูน้ำเย็นแต่ว่ากาแฟกาแฟนี่ก็จะพยายามเซฟไว้บ่ให้ออกงานดอกเพราะว่า
<laughs> ลูกไส้นมเย็น บ่สบาย
บ่สบายพี่น้องโอ้ยจะสิวางได้
อ่ะ
หมอก็บอกว่าอยู่ว่า คันมันบ่ยุบ ก็ บ่ยุบก็จำเป็นต้องได้ผ่าเด้อพ่อว่าซั่นหมอว่า
เอาไปรุ่นตำเชียงแหลกกันเด้อพี่น้อง
แล้ว
เอา
ฟักมุนๆเลยเหรอ
โอ้
มัน
ว่าเขาแล้วก็จะได้ถ้วย
หนูน้อยหนูน้อยมัน
ต้นเนาะพี่รุ่น
นี่ล่ะก็เจาะ เฮ็ดนี่น้อยสีๆนี่ล่ะ
โอ้บักนมเย็นเนี่ย หาได้กินให้พอไปบักนมเย็นเนี่ย
ผลงานของน้ำเย็น ภาพทรงซอทรงซอมาให้พอเนาะ ตัดหญ้ามื้อนั้นไปกำๆไปได้อยู่สาพุ่นแล้วบ่นั่น สาที่เฮาอั่น สาหน้าไผวีนแหมสาที่เฮาไปจมแล้วพี่น้อง
อ๋อไปรุ่นฝักเด้อ
ช่วงนี้ก็สิให้กาแฟพักก่อนแต่ผมน้ำเย็นกับโคนแล้วลุย
แม่หน่อยเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องอ่ะ
เอาฟัก แม่น ห้วยนี่น้อยก็สิหลายอยู่เด้แม่ตู้
อิ่มเจ้าอยู่ดอกเนาะ
ฟักมุนๆยิ้มปานนี้
ไข่ จำเสียงเทียดใส่เลย
เขย่าก่อนดื่ม
ปรุงพร้อมจะไปรุ่นน้ำปลาแดกจ้ะ
ปรุงพร้อม น้ำปลาแดกลงจักหน่อยก่อน เพราะว่าน้ำปลาบ่ทันใส่ก็ได้เพราะว่าใส่เกลือแหน่แล้ว ใส่เกลือลงไปแล้วน้ำปลาเอาน้ำปลาแดกลงไปแล้ว
ผงชูรส ใส่หลายเลยล่ะพอดี
มันสิเปลี่ยนหมดเด้ติ
แม่นผมสิโลน มันก็หังโลนอยู่แล้ว
แห้งจะล้นนี่แล้ว
เออ
โอ้ยโบกเลยมีตู้
<laughs> น้ำปลาท่านได้ใส่
น้ำปลาบ่น้ำปลาบ่ทันใส่เพราะว่าใส่ปลาแดกกับเกลือเกลือใส่ตอนตำบักพริกแล้ว
เตี้ยอ๋อเตี้ยโอ้ เอาเอา
นี่ลูกโดดที่เด็ด ไป นี่ขัวเตาแก๊สมัน มันสวยแล้วพี่น้อง ก็เลยต้อง เอาใส่เตาแก๊ส
หิว หิวข้าวแห้งมันบ่
แม่น เดี๋ยวขอน้ำ
ขัวขัวเอาน้ำหยอดจักหน่อย
มันกันป้อนบ่แห้ง
เอาละละละ ขัวให้หน่อย
ขัวสุกๆพุ่นละ จังเดี๋ยว ซิมเบิ่งจังสิผักหอมเอานี่ใส่ ก็ว่าบักพริกบักพริกมันนุ่มแล้วไป นี่คันบักพริกเฮาเฮ็ดลูกโดดก็ว่านุ่มแล้วมันผ่านโลด
เดี๋ยวไปรุ่นขัวกันเด้อจ้ะ
เอา ถึงเวลาแล้วบักพริกนุ่มแล้ว
ห้วย
บ่โดนได้แม่ตู้
ผมร่มเย็นนี่หาอาหาร ให้พอดีแท้
โอ้ยมันก็สิ เห็นว่าพอบ่มีได้กินตัว
ไปตู้ไทยติพอรุ่นเนี่ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมผักอีตูไทยคักเด้อบัดนี้ โอ้ยอีสานแฟนพันธุ์แท้นี่ว่าคันผักอีตูไทยนี่โอ้ยว่ามันสิคักอยู่เด้ นี่
ไปไทยตู้ไทยยอมนี่ก็เอาติพอรุ่น
แม่นผักอีตูไทยหยอบไปก่อน นี่ซำนี้ล่ะหยอบได้มันมัน
สิชิมติบัดนี้
ซีมือดู แซ่บแล้ว โอ้ คืออยู่มีตัว เอา พี่เจี๊ยบเนี่ยนะ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ คุณน่ะพี่น้อง
โอ้หอมห่วยห่วย
หอมบ่เนาะ
หอมปลาทูไทยครับ
นี่รุ่นคั่วหนูสุกแล้วแม่ตู่สิมาพา บักฮงจ้ะ พาสู่พี่สู่น้องกิน เอา เอาเด้อพี่น้อง ไม่ใหญ่คักใหญ่แน่
ไปต้องขอไปเถอะเขา
เดี๋ยว พาบักฮงสู่พี่สู่น้องกินก่อน
หิวเขา โอ้ ยังไงจ้ะ
เดี๋ยวแม่ตู่ปาดกันเด้อ
เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องมามาแบบนี้มา ได้เวลากินก่อนแล้วครับ
จังขอพระ
มีตู้จำขอพระติ
แมน
นี่เป็นหมูแดดเดียวของพ่อน้อย ทางนี้มันบุ้ง
อันนี้ปลาแดกบอง
เจียวปลาแดกบอง
แมน อันนี้บ่ฮู้
มาเด้อแฟนครับสมองสบายแล้วครับกินของง่ายกัน
อันนี้บ่ฮู้สุกอันนี้อันขนมมันของลิเบีย
แซ่บๆกัน พอที่ส่งมาเมื่อนั้นติพอดีพอยี่รุ่นก็มีตู้ไปธุระ
แมนเมื่อวานนี่ บ่อยู่
บริยู ทีมงานจงไปถ่ายอยู่
เจริญเจริญเด้อ
ขออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อ มากินง่ายนำกันบัดนี้เป็นยังไงเลย มามาพี่น้องกินของกัน
ปาดทู <laughs> คั่วหนูตัวหนึ่งก็ได้เต็มจานมือกึก
โอ้โห โอ้ยปานนี้ละพักหลายๆเอา
ก็บ่หลายปานใดเด้อผักแต่ว่ามัน ได้หลายอยู่ มาเด้อพี่น้องแฟนคลับซุหม่องซุบ่อนล่ะ
พักอยู่
อยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาต่างจังหวัดซุหม่องซุบ่อน มากินคั่วหนูนำพ่อใหญ่ลุนเด้อกับทอดอันหมูแดดเดียวนำแม่ตู้ กับปลาแดกบอง
ที่ลูกโดดน้ำนี่ตัว ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเป็นหนูผู้หนึ่งเป็นหมู
อืม มื้อนี้กินข้าวสวยจักหน่อย ข้าวหวานข้าว มื้อนี้ บ่ต้องแปลกใจดอกพี่น้องกินข้าวสองคน
ฮึ
ทีมงานไปอั่นคนละทาง <laughs> ละทิศละทาง
แม่น้องไผ่กับแม่น้องไอก็ไปว่านเขาทางหนึ่ง
อืม
เบาปุ๋ยก็ไปทางหนึ่ง วัยรุ่นก็อยู่พี่ พอดีนัดรถท่วมกัน
เบาปุ๋ยไปอั่นทงไกลเนาะ
เงี้ย เลยบริยุ่มกัน
ไปหน้าไกล
หืม
แม่น้องไผ่กับแม่น้องไอ้ ไปอีกทงหนึ่ง
ลูกสาวอีพอขึ้นนั่งหันหลังบ่
ที่แรกว่าสิไปอั่นให้วัยรุ่นไปตึกปลา อันนี้คือพ่อว่ามีหนูอยู่ ก็เลยเฮ็ดหนู
คือพ่อว่าขวหนูมันน่าสนุก มาเด้อเบาปุ๋ย ผลงานของแม่วันศิลป์ โลกคนเวทา พอรุ่นได้มายุทธพอดีติดตุละด่วนก็เลยเด็กให้แม่วันศิลป์โลกเวทา
กินกับผักอยู่มันเข้ากันจ้ะ
อืม
ผักกับปลาเดี๋ยวบอง
สมลำต้นไม่ตก
สูตรผักกระเดากับแบบนึงอีกติมันบ่
แม่น มื้อนี้บ่ใส่ขมลองเบิ่ง ครับ หัวง่ายๆลองเบิ่ง
ทอดทอดหมูก็น้อยก็แซ่บ
โอ้หอนคอวับๆของแท้
ใส่ผักอีตูไทยติ
โอ้ได้ใจเลยแม่ตู้ สีเผ็ดๆแน่ล่ะมันจังแซ่บ
ช่วงนี้คนกำลังหว่านข้าวหว่านน้ำ
เนี่ยครับ ต่างคนต่างเล่งแล้ว
แม่น เดือนเจ็ดแล้วเด้
หืม
เดือนเจ็ด อยู่เดี๋ยวนี้มันก็พอหว่านแล้ว เพราะว่าเฮานาคม
ปลายพฤษภาแล้วเนาะ
แม่นคันหน้าโน่นก็
มีทุนาไปกับแม่นตัว
อีก แดนอีกจักหน่อยก็ ก็ยังได้ เพิ่นให้เห็นหน้าก็รอ ผลธรรมชาติเนาะไปอยู่เลย
เจียวบองไปหน่อยติ
แม่น หว่านแล้วคันฝนฟ้าดีก็ได้ผลเนาะจะว่าบ่ คันดีคักไหลมาท่วมก็เต็มที่เลย
ปีปีไก่ปีเดียว สามเที่ยไหม
หว่านหว่านท่วมฝนมากก็บ่ได้เนาะ
คิดว่าสิไปโดยที่ฝน
ไปเพราะศึกษาคือหลายแต่
หืม อืม ซ้ำทาไปเสร็จแล้ว
หมูแดดเดียวกับปลาแดกบองก็เข้ากันตัวล่ะเป็นรุ่น
หืม
แซ่บ
กินข้าวมีไงเถอะ สาวไปสาวมันห้อง อืม ทีมงานรถไฟ โอ้ ได้ใจเงี้ยดอกเลย เป็ดออกคนข้อ
อาที่ว่าลูกหลานรถไถนาไปใส่ไปว่า
เดือนแล้วเพิ่นว่ากินแล้ว
กินแล้ว <laughs> กินแล้ว
เมื่อคืนนั้น เมื่อคืนนั้น เอฟ ซี โทรมาจากสระบุรี โทรมาว่าชื่อว่า แก้วตา ชื่อว่าแก้วตาวันดาคุณนี่ล่ะเพิ่นขายอาหารตามสั่งแม่ไม่ตู้ โทรมาว่า โอ้ยดีดีใจครับขายอาหารตามสั่งโทรมาเล่นนำ
ขายหยัง อืม
รอบไปลวกมาเรื่องแล้วว่า ข่อยวันสิบ่รอดบ่เด้อพยรุ่นมานะ
อืม ถูๆจ้ะ
ข่อยเบิ่งอันอิสานบ้านดงน้อยแล้วดีขึ้นเดี๋ยวนี้แข็งแรง
อืม
แข็งแรงขายของขายค้าได้เสยแล้วเด้อบัดนี้
อืม
อืมคนมาจั่งใดคน
สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้จ้ะ
หึ แม่น ได้กินข้าวนำพยรุ่นเด้อ
อืม กินข้าวหลายๆคำใหญ่ๆ
มันกินข้าวหลายๆจังเลย
<laughs> กินข้าวก็ได้หลายคำใหญ่ๆก็มีแฮง
แม่นอยู่มันคือเจ้าว่าล่ะครับ
อืม
เป็นที่ถูก ครับ ผมคงสูบติดปิดท้ายแล้วกัน
แม่น ถ้ากินเป็นของหวาน
อืม
กับขนมส่งขนมมาให้อยู่ให้กินกับกระเป๋าก็ให้เจริญเจริญเด้อ
อืม
อยู่ดีมีแฮงค้าขายก็ร่ำๆรวยๆ
ซื้อว่าเบียร์ติ แม่นบ่ครับได้ยินแม่นสินบอกอยู่
แม่นแม่นแม่น ขนมกล้วยฉาบจ้ะ
โอ้
เป็นโรคกระเพาะกินหยังก็ได้กินได้
เจ้าลูกเพาะ
แม่นบ่เผ็ดบ่เผ็ดกระเพาะ กินได้
โอ้แซ่บอยู่พี่น้อง เอาอย่างไรก็ขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสวัสดิ์ครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเช้านี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ
จ้าบ่สบายก็ให้ช่วงให้เซาให้หายเด้อพี่น้อง